สาธุ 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 พระคุณท่านหลวงตา บัดนี้ข้าพเจ้าขวัญชัย ได้ใช้พระคาถาที่หลวงตาได้ให้มา แปลงร่างเป็นม้าทอง ขอให้บุญบารมีของหลวงตา มาอยู่เหนือหัวข้าพเจ้าขวัญชัย ปกปักรักษาข้าพเจ้าได้เถิด สาธุ
เร็วสิเพื่อน
เมื่อจบชุมนุม เทวดาอ้างเอ่ยด้วยทันใด
เร็วสิเพื่อนเพชรลาวิ่งหนีไปนู่นแล้วช้าจริงๆ
เจ้าขวัญชัยแปลงร่างอายแปลงร่างเป็นม้าทองเอ่ย
เร็วเพื่อนแล้วเอาขันน้ำมนต์มานี่เอามานี่ขอบใจมากนะ
ราชบุตรขวัญชัยร่ายเวทมนต์คาถาดังพระฤาษีได้แจ้ง จะกายร่างเป็นม้าทอง หวังให้เพชรชราได้เชยชม ดูสิว่าคาถานี้จะแปลงกายได้หรือไม่ร่างมนุษย์หายลับกลายกลับไปเป็นม้าทอง